เชียงคานเป็นอำเภอเล็กๆ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงสุดชายแดนไทยในพื้นที่ของจังหวัดเลย ว่ากันว่าเสน่ห์ของเชียงคานอยู่ที่ความเงียบสงบ ผู้คนท้องถิ่นที่ยิ้มแย้มแจ่มใส รวมถึงบ้านเรือนในเชียงคานที่แบ่งเป็นซอยเล็กๆ ดูเป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ถนนชายโขงแห่งนี้ จะกลายเป็นถนนที่คลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยว ที่มาเดินทอดน่อง ชมบ้านไม้เก่าแก่ ท่ามกลางบรรยากาศคลาสสิก บางหลังเป็นร้านอาหาร บางหลังเป็นร้านกาแฟ บางหลังก็พัฒนาเป็นโรงแรมหรือเกสต์เฮาส์ บางก็เป็นร้านขายของที่ระลึก มีสินค้าและอาหารพื้นเมือง ให้นักท่องเที่ยวชิมช็อปไม่มีเบื่อ กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือ การขี่จักรยานเลาะริมฝั่งโขง ดูวิวทิวทัศน์สวยๆ สัมผัสอากาศสดชื่น และวิถีชีวิตผู้คนที่น่ารัก ส่วนในตอนเช้าจะมีการตักบาตรข้าวเหนียว ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาช้านาน บรรยากาศยามเย็นมาเดินเล่นเลียบริมแม่น้ำโขง ชมวิวแม่น้ำโขงอันกว้างใหญ่ มองไปเห็นถึงฝั่งลาว เห็นเรือแล่นผ่านเป็นครั้งครา และพระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้า ทอแสงสีทอประกาย ช่างเป็นบรรยากาศที่โรแมนติกที่หาไม่ได้ในเมืองใหญ่
ที่จองห้องพักไว้อะค่ะ
ค่ะ
สำหรับผู้ที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวเชียงคานจังหวัดเลย จะต้องได้รับวัคซีนครบ 2 เข็ม และแสดงพาสปอร์ตวัคซีนต่อเจ้าหน้าที่ หรือมีผลตรวจ ATK หรือ RT-PCR ภายใน 72 ชั่วโมง มีผลเป็นลบ และปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA อย่างเคร่งครัด
ค่ะตรงนี้ลงแค่เฉพาะตรงที่หนูติ๊กนี้ก็พอเลยค่ะ อันนี้เรียบร้อยนะคะ ค่ะห้องจะอยู่ที่ชั้นล่างตรงนี้เลยนะคะลูกค้าชำระเงินมาแล้วเรียบร้อยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เชียงคานนับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ยังคงมีเสน่ห์อยู่ไม่เสื่อมคลาย วิถีชีวิต บ้านเรือน และผู้คนล้วนแล้วแต่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญ ที่ทำให้เชียงคานยังคงเป็นที่เที่ยวยอดฮิตในดวงใจใครหลายคน แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาวิกฤตโควิด-19 อาจส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวอย่างมาก แต่นับจากวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นี้ เชียงคานจะเปิดการท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้ง ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด-19 เพื่อให้นักท่องเที่ยว พ่อค้าแม่ค้า รวมถึงประชาชนในพื้นที่ มีความมั่นใจ ปลอดภัย ในรูปแบบพื้นที่สีฟ้านำร่อง ท่องเที่ยวสุขใจ ไปเลยเชียงคาน